ช่วงนี้เป็นโรคซับจาง จะพาทุกคนไปเบิ่งมันจ้าว่าพอกู้ละไป แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งมัน เฮาก็ไปเบิ่งราคากันก่อนจ้า นี่จ้า ลานที่ 1 นะคะ ราคาตามนี้เลยค่ะ ส่วนมันมีสองลานเนาะจ้าเนาะ ในหมู่บ้านเฮา ไปเบิ่งอีกลานหนึ่งจ้าว่าจะราคาส่ำกันหรือดีกว่ากัน โอ้ อันนี้คือลานที่ 2 นะคะ เลือกเอาบัดนี้ผู้ใดอยากเข้าลานใดเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งมันก่อน โอ้ย มันก็ยังส่ำเก่าอยู่จ้าพี่น้องจ้า ต้นมันก็ยังต้นส่ำเก่าอยู่ แถมใบก็สิหยิกคือเก่า ย้อนว่าเฮาบ่ได้หาอิหยังมาฉีดบำรุงเนาะจ้าเนาะ ใบเพิ่นก็เลยยังส่ำเก่า อันนี้ต้นอ้อยเฮา มาบ่ทันโดนเด็กน้อยเขียวว่า อยากกลับบ้าน แม่จ๋า หนูอยากกลับบ้าน ก็จะพาเด็กน้อยกลับบ้านก่อนจ้า แต่ว่าก่อนจะกลับมาเบิ่งโรคใบหยิกเป็นจั่งใด นี่จ้า ใบหยิกใบด่างนะคะ คันได้เป็นนี่คือเป็นทั่วไฮ่เลยจ้า ก็คือรอบหน้าเฮาก็บ่เอาเป็นพันธุ์นะจ้าเนาะ พันธุ์นี่ก็คือเอาทิ้งออกจากไร่เฮาไปเลย ก่อนจะกลับบ้าน นี่เห็นไหม พอว่าจะกลับบ้านก็ดีใจว่าซั่น ยิ้มเปื่อยๆ อยู่นี่ พาน้องกลับบ้านก่อนค่ะ ก่อนจะกลับบ้านแวะมาเบิ่งข้าวอยู่ท่งนาก่อนจ้า นี่ก็คือท่งนาของเฮาเอง น้ำบ่มีขังข้าวพี่น้องเอ้ย